สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของอับรามและโลทกันนะคะ ในเวลานั้นมีผู้คนจำนวนมากอธิษฐานกราบไหว้ต่อสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ซึ่งทำด้วยไม้และก้อนหิน สิ่งเหล่านั้นคือรูปเคารพ พวกเขาคิดว่านั่นแหละคือพระเจ้าของเขา และคิดว่าพระเจ้าของเขาจะฟังคำอธิษฐาน และช่วยพวกเขาได้ พวกเขาไม่เรียกร้องพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ ที่เขาเคยรู้จักแต่กลับไปนมัสการวิญญาณชั่ว แต่พระเจ้าก็ทรงทอดพระเนตรมายังเมืองโสโดมและได้เห็นความแตกต่างของผู้คนในเมืองนั้น พระองค์ทรงเห็นชายคนหนึ่ง ซึ่งท่านอธิษฐานต่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ชายคนนั้นคืออับราม ท่านทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าท่ามกลางคนชั่วทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวท่าน ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า แล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร อับรามเชื่อฟังพระเจ้า แม้ในขณะนั้นเขายังไม่เข้าใจ เขาพาครอบครัวของเขาพาเต็นท์และฝูงสัตว์ของเขาออกเดินทางออกจากเมืองโสโดม พวกเขาเดินทางโดยข้ามแม่น้ำ ข้ามภูเขา มาจนถึงแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าตรัสกับอับราม เป็นแผ่นดินที่มีต้นหญ้าเขียวสด พวกเขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ หลังจากนั้นพระเจ้ามาปรากฏแก่อับราม และตรัสกับท่านว่า เราจะยกแผ่นดินนี้ให้แก่พงศ์พันธุ์ของเจ้าตลอดไป ดังนั้นอับรามจึงสร้างแท่นบูชาพระเจ้าขึ้นที่นั่น เขาได้นมัสการพระองค์ เขารักพระองค์ ปฏิบัติพระองค์ และเขาเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า คืนหนึ่ง พระเจ้าได้ตรัสกับเขาว่า จงมองดูท้องฟ้าสิ ถ้าเจ้านับดวงดาวทั้งหลายได้ก็นับไปเถิด เพราะว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายเช่นนั้น อับรามเชื่อในพระเจ้า ว่าเขาจะมีลูกหลาน เป็นผู้สืบสกุล แม้ในขณะนั้นเขายังไม่มีลูกเลยสักคนเดียว หลังจากนั้นพระเจ้าได้เปลี่ยนชื่อของอับรามเป็นอับราฮัม แล้วสัญญากับอับราฮัมและซาราว่า จะประทานบุตรชายคนหนึ่ง แล้วพงศ์พันธุ์ของพวกเขารวมทั้งให้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์แก่พวกเขาด้วย อับราฮัมก็เชื่อในพระสัญญาของพระองค์ จบแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว เดี๋ยวเรามาฟังคำถามท้ายบทกันนะคะ มี3ข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่1 ใครบอกอับราฮัมให้ออกจากบ้านเมืองของเขาไปยังดินแดนอื่น ข้อที่2 อับรามรักพระเจ้าหรือไม่ ข้อ3 พระเจ้าให้อับรามนับอะไรในเวลากลางคืน อ้าว จำได้หรือเปล่า และก็มีข้อพระคัมภีร์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อยู่ในพระธรรมฮิบรูบทที่ 11 ข้อ 8 พระคัมภีร์บอกว่า เพราะอับราฮัมมีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทางไปยังดินแดนซึ่งท่านจะรับเป็นมรดก ท่านก็ได้เชื่อฟังและได้เดินทางออกไปโดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหน ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา